สวัสดีครับ วันนี้กลุ่มเราจะมานำเสนอ ศิลปะตะวันตกยุคหินกลางครับ
ศิลปะยุคหินกลางนะครับ จะเริ่มประมาณ 10,000 ถึง 6,000 ปีล่วงมาแล้วครับ ลักษณะรูปแบบศิลปะในช่วงนี้ไม่มีอะไรโดดเด่นมากนะครับ และเป็นช่วงรอยต่อที่สำคัญของยุค หินเก่า ซึ่งมนุษย์ มีวิถีชีวิตใกล้เคียงกับสัตว์ ใช้ชีวิตอยู่กับธรรมชาติครับผม
โดยยุคหินกลางนะครับ จะเป็นช่วงรอยต่อระหว่างยุคหินใหม่นะครับ กับยุคหินกลาง ซึ่งเป็นช่วงเริ่มต้นของยุคหินใหม่นะครับ ซึ่งในสมัยนั้นนะครับ จะมีการวาดภาพตามหน้าผานะครับ ในแนวชายฝั่งของทะเลเมดิเตอร์เรเนียนของ โปรตุเกสนะครับ ซึ่งโปรตุเกสนะครับจะมี การวาดภาพคนแล้วก็สัตว์นะครับ สูงประมาณ 3 ฟุตนะครับ แล้วก็จะมีท่าทางการเคลื่อนไหวนะครับ ในการใช้ชีวิตของในยุคสมัยนั้นนะครับ
เมื่อเปรียบเทียบศิลปะยุค หินกลางกับยุคหินเก่า แล้วนั้นทางงานจิตรกรรมประติมากรรม จะพบว่า มีคุณค่าด้อยกว่า ยุคหินเก่า ทั้งฝีมือและการแสดงออก และผลงานที่หลงเหลือก็มีจำนวนจำกัดครับ กลุ่มเราขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ